ทุกคนมีใครที่กำลังมีไลฟ์สไตล์แบบเราบ้างก็คือด้วยความที่เป็นอาชีพอินฟลูก็คือฟรีแลนซ์จะมีบางช่วงที่นอนดึกเป็นประจำพักผ่อนน้อยอ่อนเพลียบางวันต้องออกไปถ่ายงานข้างนอกผ่านแดดผ่านมลภาวะต่างๆค่อนข้างเยอะแต่ใดๆก็คือยังเป็นสาวนักกินแบบไม่แผ่วทำให้ระบบร่างกายอ่อนล้าแปรปรวนไปหมดนอนไม่หลับเครียดระบบลำไส้แปรปรวนเดี๋ยวท้องเสียเดี๋ยวท้องอืดช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็คือเป็นหวัดบ่อยส่งผลเสียต่อร่างกายในหลายๆด้านมากแบบไม่ไหวแล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะแย่ได้เลยต้องหาอาหารเสริมมาทานแต่ด้วยความที่เราทานอาหารเสริมหลายตัวอาจจะลืมบ้างอะไรบ้างมาเจอตัวนี้เลยทุกคน
ยิ่ง ทั้ง แล้ว จน จน
BM9 Plus ตัวนี้เป็นตัวเดียวครบจบทุกปัญหานวัตกรรมจุลินทรีย์เพื่อชีวิตมีจุลินทรีย์ชนิดดีโปรไบโอติกแล้วก็
ด้วย
11 สายพันธุ์และ 1 สายพันธุ์พิเศษเขามีประโยชน์มากทุกคนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกำจัดสารพิษลดภาวะภูมิแพ้แล้วก็ช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหารช่วยต้านเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคต่างๆและยังมีจุลินทรีย์ชนิดพิเศษที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเชื้อแบคทีเรียชนิดก่อโรคเพียงวันละ1ซองเท่านั้นค่ะทุกคนพอยังช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ช่วยป้องกันโรคมะเร็งสำคัญเลยเขายังมีจุลินทรีย์อีกหลายสายพันธุ์ที่ช่วยบรรเทาอาการท้องเสียเฉียบพลันแล้วก็ท้องผูกเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้แลดูสุขภาพดีชงสะดวกทานง่ายรสชาติดีไม่มีน้ำตาจ้าวันนี้ก็คือใช้ชีวิตแบบเดิมแต่รู้สึกร่างกายไม่อ่อนเพลียเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นโดยรวมถือว่าดีเลยมีไลฟ์สไตล์หรือมีปัญหาแบบนี้ต้องลองเลยค่ะทุกคนครบจบในตัวเดียว
ตัวนี้ แถม อ่ะ ทาน ยังไม่ และที่สำ แถม ทุก ใครที่
BM9 Plus แปะพิกัดไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะทุกคน TikTok PR9 Corporation จ้าไปตามเลย